ค่ะนี่คือห้องปฏิบัติการเคมี เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนวิศวกรรมเคมี เพื่อให้รู้ถึงคุณสมบัติและปฏิบัติการทางเคมี เพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในการผลิตที่มีขนาดใหญ่ขึ้นค่ะ
วิศวกรรมเคมีคืออะไร ตามพี่มาเลยค่ะ
มืออาชีพที่ใช้วิทยาศาสตร์ในการก่อร่างกระบวนการอุตสาหกรรม เราคิด คำนวณ สร้างและพัฒนาในระดับอุตสาหกรรม ด้วยกระบวนการทางเคมี
เพื่อให้เห็นภาพอย่างชัดเจนมากขึ้นนะคะ เช่น ยา น้ำมัน น้ำตาล สบู่ สกินแคร์ เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ สิ่งต่างๆ เหล่านี้ล้วนเกี่ยวข้องกับการทำปฏิกิริยาเคมีทั้งหมดค่ะ
สิ่งที่ต้องตั้งคำถามคือในภาคอุตสาหกรรมการผลิตในปริมาณมาก เขาผลิตอย่างไรเพื่อให้ได้สบู่ก้อนที่มีขนาดเท่ากัน และที่สำคัญมีคุณสมบัติที่ดีเท่ากันค่ะ
ต้องใส่สารเคมี วัตถุดิบ หรือวัสดุอะไร ในปริมาณเท่าไหร่ ทุกกระบวนการเหล่านี้ตั้งแต่ต้นจนจบ ผ่านการวางแผน คิดอย่างละเอียดรอบคอบ พลังงาน ความร้อน ความเย็น เครื่องจักร อุปกรณ์ที่ต้องใช้ ต้องผ่านการคิด วิเคราะห์ คำนวณที่แม่นยำ ยึดความปลอดภัยเป็นสำคัญ ทั้งหมดนี้คือหน้าที่ของวิศวกรเคมี
เราต้องลงมือปฏิบัติจริง ก่อนเข้าสู่อุตสาหกรรม เพื่อพัฒนาตัวเองให้พร้อม ไม่ว่าจะฝึกในประเทศหรือต่างประเทศ ทางมหาวิทยาลัยพร้อมจะสนับสนุน นี่แหละค่ะ คือโลกของพวกเราที่ภาควิชาวิศวกรรมเคมี คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มากันเยอะๆนะคะ
เราคือผู้นำความรู้ด้านวิทยาศาสตร์เคมี มาออกแบบโดยใช้ความรู้ทางกายภาพทางเคมี เพื่อขยายขนาดและเพิ่มกำลังการผลิตแด่ภาคอุตสาหกรรม